สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมนะครับก็จะมารีวิว mod เฟอร์นิเจอร์นั่นเองนะครับทุกคน ผมนะครับจะมาสอนนะครับรีวิว mod นะครับอย่างที่บอกไปและนี่ก็คือบ้านของผมนะครับ แล้วก็บางอันก็เต็มไปด้วย mod นั่นเองนะแล้วก็จะเห็นเป็นในคลิปก่อนหน้านี้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับนะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูอีกรอบนี่นะครับแต่ว่ามันเราก็จะมีแบบ ไปตู้กดขนม เก้าอี้ถังแอปเปิลแล้วก็เตาผิงอ่างอาบน้ำกล้องวงจรปิด บ้านหมา นี่เรียกอะไรนะ โต๊ะโต๊ะทำอาหารนะเออโต๊ะทำอาหารแล้วก็ดาบกับหัว นี่อะไรอ่ะ เออไม่รู้นะ อืมมีโน้ตบุ๊กเยอะแยะมากมายแล้วครับทุกครับ ก็แบบว่า ถ้าใครที่อยากได้นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำแอป แอปหนึ่งแอปให้ได้ให้ให้นะครับทุกคน มาครับทุกคนครับผมจะแนะนำแอปนี้นะครับ แอปนี้ก็คือ Mod and On นั่นเองนะครับ ไปโหลดมาได้เลยนะครับ นี่นะครับ Mod and On นะ ก็ไปดาวน์โหลดได้นะครับ ที่ Play Store นะครับ ดาวน์โหลดได้ใน Play Store แล้วก็ที่ดาวน์โหลดทั่วไปนั่นแหละโหลดได้หมดเลยนะครับ ทุกคนครับ โหลดได้หมดเลยและซึ่งนะครับทุกคนครับ ถ้าคลิปนี้ถึงหนึ่งร้อยไลค์ผมอะนะ จะฆ่า Ender Dragon ให้ดูเลยพูดจริงๆผมจะฆ่า Ender Dragon ให้ดูเลยนะครับ ถ้าคลิปนี้ถึงหนึ่งร้อยไลค์ผมจะฆ่า Ender Dragon ให้ดูเลย เจ็บแล้วครับ